ส่องธรรม ขอเชิญคุณพ่อสมบูรณ์อาราธนาเทศน์ ครับ ท่านทั้งหลายตั้งใจ แสงสว่างแห่งธรรมะกำลังจะเริ่มแล้ว และจะส่งไปยัง จิตใจของท่านทุกผู้ทุกคนที่มานั่งฟังในวันนี้
สาธุธัมมากโลกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวารังอายาจทา สันติตาสัทธปาราติกาเทสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิทาโคนติปานินันเต เต ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ จึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอคารวะหลวงพ่อพระครูจิตตวิสุทธิญาณคุณ เจ้าอาวาสวัดไชยมงคลตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ และขอเจริญพรมายังพี่น้องญาติโยมสาธุชนคนมีบุญทั้งหลายด้วยว่าวันนี้พี่น้องญาติโยม ทุกท่านทุกคนต่างได้ยั่วระยาดย้ายบ่ายหน้ามาประชุมสโมสรกันแล้วณสถานที่แห่งนี้ ทุกท่านทุกคนต่างก็สลัดเสียซึ่งมัจฉริยธรรม ความตนีเหนียวแน่นที่มานอนเนื่องอยู่ในจิตสันดานของตน ด้วยหวังผลที่จะยกตนของตนให้พ้นจากโอฆะแห่งกันดาร สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าก็นิยมชมเชยสรรเสริญเยินยอยกย่อง บุคคลผู้มีจิตดำรงมั่นจริยานุวัตสัมมาปฏิบัติประพฤติชอบตามทำนองและครองธรรมมิได้ขาด แต่ที่จริงพระธรรมนั้นย่อมมีอำนาจสามารถที่จะดลบันดาลให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานญาติโยมทุกท่านทุกคน ผู้นำไปยึดถือ ผู้นำไปประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วได้ กล่าวคืออบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ฉะนั้นโอกาสต่อไปนี้ จึงขอให้ญาติโยมทั้งหลายน้อมจิตใจรับฟังกันด้วยดี จึงจะได้มีกำไรในชีวิต พี่น้องญาติโยมสาธุชนคนมีบุญ เอามือลงว่างไว้บนตักเด้อนั่งฟังเป็นปกติเป็นสมาธิแบบสบายสบาย จากนี้ไปใช้เวลา บ่หน่อยบ่หลายพอดีพอดีที่ไทยโมเฮาคนมีบุญทั้งหลายสิได้สดับรับฟัง เทศแหล่เสียงอีสานทำนองสรพัญญากถาเสียงยาวยาว แต่ก่อนสิเข้าสู่เรื่องนิทานธรรม ขอเว้าถึงอานิสงส์ที่พี่น้องออกตนญาติโยมได้ร่วมกันบำเพ็ญมหากุศลกาลทานการบุญ มหากฐินหลังจากออกพรรษามาแล้วแห่ม1 ค่ำเดือน 11จนหอดมือขึ้น15 ค่ำเดือน 12นับรวมแล้วเป็นระยะเวลา1 เดือนเทศกาลกาลทานบุญมหากฐิน บางหมู่บ้านก็เป็นกฐินเจ้าภาพบางหมู่บ้านก็เป็นกฐินสามัคคี บางหมู่บ้านก็ได้กฐินพระราชทานจากหน่วยงานที่ไปขอรับพระราชทานมาจากสำนักพระราชวัง เมื่อนี้เป็นกฐินสามัคคีตุ่มพี่โฮมน้อง เบิดจังหวัดอุบลราชธานีของเฮา สำหรับไม่ออกผู้นั่งตำหูกัตมาถามทั้งคุณ มาจากบ้านป้าเก้าก็มี มาจากบ้านสว่างอำเภอกันทะลักก็มี อยู่ข้างๆทางขวามืออาตมานี่มาจากบ้านป้าเก้าน่าจะรวย มาจากหน้าเยี่ยโยมพอนางด่านนามาจากฟังอำเภอวารินชำราบถือว่าตุ่มโฮมกันสายบุญ คนใจดีคนใจบุญนอกจากนั้น ยังมีศรัทธารัตนานิมนต์หลวงพ่อครูบาอาจารย์มาแสดงธรรมสามธรรมมา เพื่อซึมซับธรรมะเข้าไปสู่จิตใจของเฮาโบราณเพิ่นว่าไผยังมีปัญญาขอให้มาฟังเทศท่านไผอยากเกิดเหตุให้ไปลักของเขาเด้อผู้ใดอยากขาเงาให้เขาห่ม ใครอยากฟังคนจม ให้เป็นลูกเขยคน ใครอยากจนให้เล่นโบกใครอยากโชคให้หาเลิกดีย่ามดีใครอยากเป็นเศรษฐี ให้ค้าขายถือซองใครอยากพากพี่น้องให้ไปเป็นทหารใครอยากเป็นคนพาลให้เรียนกฎหมายแพง ขั้นไปอยากเป็นแหล่งให้ไปอยู่น้ำเขา ผู้ใดอยากได้บุญให้ทำเอายาสิขานเด้อขั้นผู้ใดขี้ขานบ่ได้บุญนำโม เพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่แม่นแนวปันแจกมันบ่แหกเครื่องใดคือดังไม้พากลางคือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะยิ้ม มันบ่ไปยิ้มทองเขาคุณผู้บ่กินรักษาศีลฟังธรรมเพื่อเหลือกันบ่มีได้สุโขบุญยสอุจโย การสะสมซึ่งกองบุญกองกุศลนำความสุขมาให้ ผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดไปผู้นั้นฮอดผู้ใดจอดอยู่นิ่งบ่มีได้ดอกความบุญเด้อญาติโยมเด้อ เมื่อนี้วัดไชยมงคลตั้งกองบุญมหากฐินขึ้น5 กอง 6 กอง กองที่หนึ่งบนหลวงพ่อพระครูสุวรรณกำลังนั่งเว้านี่กองที่หนึ่ง กองที่สองคือบนท่านอาจารย์ไพรวันธรรมปาโลนั่งอยู่กลาง กองที่สามคือท่านอาจารย์สวีชัยธรรมทโล กองที่สี่กองที่ห้ากองที่หกก็สิเป็นอยู่ทางขึ้นสวรรค์พุนละเด้อญาติโยมเด้อ บนโยมพญาหาวคนประชาสัมพันธ์ไป สำหรับเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์มื้อนี้นำโดย นางกุสุมาวรรณวงศ์ประธานชมรมผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี นะสำหรับข้อมูลอาตมาได้มาซ้ำนี้แต่ว่ามีผู้สมทบเพิ่มเติมร่วมกัน โยมพอให้ข้อมูลมาเด้อเดี๋ยว พอได้เป็นกำลังใจพอได้ชื่นใจได้ซื้อขน่อยไปใส่น้อกสิวานและก็ อ่านมาเลยล่ะบอก ชมรมอุบลบัวงามและคณะเนาะ ชมรมพูดอาตมาไปได้ไปทักทายโยมแม่อยู่ทางพูดเห็นอาตมาบ่ล่ะโยมแม่นางบังเสาโบสถ์อยู่นี่เนาะ ชมรมอุบลบัวงามเป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์นำกันวันนี้ครับชมรมผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี และพี่น้องญาติโยมนางอยู่น้ำกันเบิดสู่ขู่สู่คนต่อยอดผู้ละพันผู้ละ500ผู้ละร้อยผู้ละสิบผู้ละเศร้า ตุ่มโฮมกันเอินว่าถวายกัณฑ์เทศบูชาธรรม สำหรับพลาอานิสงส์ผลบุญเนาะเว้ารวมยอดแล้วเนาะญาติโยมเนาะสิบ่เริ่มจากผูกฝ่ายมาปันฝ่ายตำหกเว้าเอายอดโลด พลาอานิสงส์ผลบุญที่ทอดมหากฐิน ได้อานิสงส์ 664,000 กัปเด้อ ญาติโยมเด้อ 664,000 กัป กัปหนึ่งนั่นหลายปานใด เพิ่นเปรียบอุปมาอุปไมยว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง มีกำแพงอ้อมเมืองยาวไป 4 โยชน์ กว้างไปก็ 4 โยชน์ สูงขึ้นไปเทิงฟ้า 4 โยชน์ โยชน์หนึ่งหลายปานใด โยชน์หนึ่ง 400 เซน 100 ปีมีนางฟ้าอัปสรเอาได้มาง่ามาถิ่มลงเม็ดหนึ่ง 200 ปีถิ่มลง 2 เม็ด 300 ปีถิ่มลง 3 เม็ด จนว่าในมะงาเต็มขอบกำแพงเมืองนั้น เอิ้นว่าหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์ ญาติโยม คือระยะเวลาที่ดวงจิตวิญญาณของผู้สร้างบุญสร้างบารมีสิได้ไปเสวยกุศลบุญญาบารมีอยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า พี่น้องญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพสร้างมหากฐินในมื้อนี้ ได้ไปเสวยสุขอยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า 664,000 กัปเด้อญาติโยมเด้อ บ่ได้ลงมาเกิดเมืองมนุษย์โลกของเฮาอีกดอก ด้วยผลาอานิสงส์ที่ไทหมู่เฮาเจ้าข้อยได้บำเพ็ญมหากฐิน อาตมาทั้งสามขออนุโมทนาสาธุการนำโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล และบางท่านบางคนก็อุทิศไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ล้มหายตายจากไปแล้ว ขอรุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาสเทวดา แม่เจ้าธรณี เจ้าที่เจ้าภูมิ ณ สถานที่นี้เด้อ จงมาเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญมหากุศลของญาติของโยม และนำข่าวสารส่วนบุญนี้ไปบอกดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ให้เพิ่นรับทราบและเพิ่นมารับ เมื่อเพิ่นมาแล้วขอให้เพิ่นได้รับ ขอให้เพิ่นได้รับ ขอให้เพิ่นได้รับ เมื่อรับแล้วจงเอาตนไปสู่ภพภูมิที่ประเสริฐ เกิดในสถานที่อันสมบูรณ์ เกิดในสถานที่อันสำบาย เกิดในสวรรค์เด้อ สาธุ นอกจากนั้นผลบุญย้อนรอยตะลังมาหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ให้อยู่ดีมีสุข ทำมาค้าขึ้น หายเคราะห์ หายโศก หายโรค หายภัย สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรหายไป ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนเทอญ